สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันที่ 5 มิถุนายน ราคาทองคำสปอตปรับตัวเพิ่มขึ้น 19 ดอลลาร์นะคะปิดตลาดเมื่อคืน 3,371 ดอลลาร์ ทองคำได้รับความสนใจในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะจากความไม่แน่นอนในเรื่องของการเจรจาต่อรองการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีน เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงข้อมูลเศรษฐกิจออกมาอ่อนแอ ตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน ADP เดือนพฤษภาคมเพิ่มขึ้นเพียง 37,000 ตำแหน่งเท่านั้นนะตัวเลขตรงนี้ต่ำมากแล้วก็ต่ำที่สุดในรอบกว่า 2 ปี ต่ำกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้น 110,000 ตำแหน่งค่ะ ดัชนี PMI ภาคการบริการของ ISM เดือนพฤษภาคมตัวเลขออกมาลดลงเหลือ 49.9 ครับตัวเลขตรงนี้ต่ำกว่าหลัก 50 แสดงว่า ภาคการบริการของสหรัฐหดตัวลง แล้วก็เป็นการหดตัวครั้งแรกในรอบกว่า 1 ปีนะคะคือถ้าดูอย่างนี้นะคะก็คือถ้าเกิดมากกว่า 50 เนี่ย ก็แสดงว่า ยังขยายตัวอยู่แต่ถ้าต่ำกว่า 50 ก็คือหดตัวนะคะ ตัวเลขออกมา 49.9 เนี่ยสวนทางกับตลาดประเมินว่าน่าจะออกมาเพิ่มขึ้นเป็น 52 นะคะ สะท้อนให้เห็นว่า เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเริ่มได้รับผลกระทบจากเรื่องสงครามการค้านะคะการที่ มีการตั้งกำแพงภาษีกับประเทศคู่ค้าเนี่ยเริ่มกระทบกับเศรษฐกิจของตัวเองแล้วนะคะ สำหรับเรื่องการเจรจาระหว่างทรัมป์กับสีจิ้นผิงนะคะที่มีข่าวว่าอาจจะต่อสายโทรศัพท์คุยกันในสัปดาห์นี้นะคะ เมื่อวานนี้ทรัมป์ออกมาเปิดเผยว่าการเจรจาต่อรองกับ สีจิ้นผิงเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะเพราะว่าสีจิ้นผิงเองบุคลิกก็แข็งกร้าวนะคะแล้วก็จีนถามว่ามีความจำเป็นต้องยอมอเมริกาไหมก็อาจจะไม่มีความจำเป็นนะคะ แล้วก็เป็นประเทศที่สามารถ ผลิตสินค้าได้รายใหญ่ที่สุดของโลกนะคะ ทางด้านกองทุน SPDR ถือครองทองเท่าเดิมนะคะ วันนี้ติดตามการไปประชุมธนาคารกลางยุโรปว่า ECB ตลาดคาดการณ์ว่าอาจจำเป็นต้องเดินหน้าลดดอกเบี้ยอีก 0.25% นะคะการทำสงครามการค้าเนี่ย ก็กระทบกับเศรษฐกิจทั่วโลกนะคะ มีการเปิดเผยข้อมูล ผู้ขอรับการว่างงานตลาดประเมินว่า น่าจะลดลง 4,000 รายเป็น 236,000 รายนะครับแล้วก็มีการแถลงของเจ้าหน้าที่เฟด3ท่าน ผู้ว่าการเฟดคูเกอร์นะคะประธานเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียประธานเฟดสาขาแคนซัสซิตี้นะครับ เราก็ติดตามนะคะว่าทรัมป์กับสีจิ้นผิงเนี่ยจะต่อสายโทรศัพท์คุยกันในวันไหนนะคะก็ยังไม่ได้กำหนดวันที่แน่นอนนะคะ แต่วันนี้ ทางด้านเยอรมันเนี่ยก็จะมีการเจรจาต่อรองการค้ากับทรัมป์นะคะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่า เยอรมันก็เป็นประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะคะ แนวโน้มราคาทองคำคาดว่าน่าจะเคลื่อนไหว sideway up นะคะแต่ว่าอาจยังติดแนวต้านประมาณ 3,390 ดอลลาร์นะคะ ผ่านขึ้นไปได้ 3,414 ดอลลาร์นะคะ แนวรับ 3,360 แล้วก็ 3,340 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 9 ครั้งขายออกช่วงเย็น 52,000 บาทถ้วนเพิ่มขึ้น 250 บาทค่ะ แนวรับ 51,800 บาท 51,600 บาท แนวต้าน 52,150 บาทแล้วก็ 52,400 บาทค่ะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนนะคะมีอยู่อาจจะใช้กลยุทธ์และผู้สลันถือต่อไปนะคะสำหรับการลงทุนระยะยาว ลงทุนระยะสั้นมีกำไรนะคะอยากขายอาจจะดูประมาณ 3,390 ถึง 3,400 ดอลลาร์นะคะ ระยะสั้น Gold Future แนะนำ ซื้อเก็งกำไรนะคะ 3,360 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 3,340 ดอลลาร์ค่ะ Gold Line Future ซื้อเก็งกำไร 3,375 ดอลลาร์แล้วก็ตัดขาดทุน 3,355 ดอลลาร์ค่ะ แล้วก็อาจจะขายทำกำไรนะคะถ้าเป็นตัว Gold Future ก็คือขายทำกำไรประมาณ 3,390 ดอลลาร์ขึ้นไปนะคะ ส่วนเงินบาทปิดตลาดทรงตัว 32 บาท 51 สตางค์นะคะเงินบาทก็ แนวโน้มก็ยังอาจจะเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็น ไซด์เวย์นะคะแต่ก็มีแนวโน้มที่อาจจะ แข็งค่าขึ้นจากเงินดอลลาร์ที่ กลับทิศทางอ่อนค่าลงนะคะ แนวรับ 32 บาท 35 สตางค์นะคะแนวต้าน 32 บาท 90 สตางค์ค่ะ USD Future สัญญาเดือนมิถุนายนแนวรับ 32 บาท 30 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 32 บาท 85 สตางค์นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ